เฮ้ย มีเสียงหญ้าแถวนี้ อ่า เอ้ย บอกอะไรให้ ไม่เคยเล่น <laughs> ไม่เคยเล่นเดโมกอน มา รู้ได้ไงว่าผมเล่น TEENOI รีวิว เราจะมารีวิวหูฟัง onikuma K9 นะครับวันนี้ เรามาดู detail ของหูฟังจริงๆกันหน่อย นี่นะครับผม ความกว้างปรับได้เจ็ด แปดระดับใช่ไหมใช่ เลขเจ็ดอะแต่มันไปสุดได้เกินเจ็ดอะก็น่าจะแปดป่ะแปดระดับ เยอะ นะฮะ ส่วนหูฟังนิ่มมากครับผมตรง ส่วนที่ครอบหูนิ่มมากครับ นี่ดู นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากๆ หนานุ่มอ่ะเออ ส่วนข้างบนก็นุ่มนะมีอันใหญ่ข้างบนหนึ่งอัน ตรงนี้ข้างๆตรงนี้อีกหน่อย นี่ หูแมวเราสามารถถอดได้นะครับ นี่ใครไม่ชอบก็ถอดได้แต่จะมีใครไม่ชอบจริงไหมเออ มันต้องใส่ไว้ เท่ๆเลยเท่ๆเลย ปรับได้ว่าเราจะเอาหูแมวไว้ ระดับไหนงี้หูข้าง หูบนแล้วแต่สะดวกเลยฮะ เฮ้ยถ้าหูฝั่งเดียวกันได้มั้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้นะ ก็น่ารักไปอีกแบบแล้วเงี้ย เออ สำหรับผู้หญิงนะผู้ชายก็จะ ไม่เข้ามะ ตรงนี้ปรับได้เอียงตามสรีระหู จะแบบ ไปหน้าไปหลังได้นะครับผมมี ตามสรีระอิสระอยู่ในระดับหนึ่งเลย ถือว่าโอเค ไม่ ยืดเก็บได้ใครไม่ใช้เก็บ ใครใช้ ออกมา เขาแถมนี่มาด้วย pop filter ดีมาก มันช่วยเราป้องกันเสียงลมได้ในระดับหนึ่งเลยนะไอ้ตัวเนี้ย เพราะบางทีถ้าเราเปิดพัดลมไปด้วยมันจะแบบมี แต่ถ้ามีเนี่ยเสียงลมหาย เหมือนมันกองกองไปแล้วอ่ะเออช่วย save เรื่องเสียงลมไปได้ดีครับ ส่วน สายหัว ยู เอส บี เป็นสีทอง สีขาวนะ อืม อืม เดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบไฟกัน สามารถคุมเปิดปิดไมค์ พวกอะไรเปิดปิดไมค์แสงความดังได้ที่นี่นะ Inline Control นะเปิดไฟ พับ ว้าว สีรุ้งครับผม นี่เลยอุ้ย rgb นะ มีแบบ ออกมาขอบหน่อยๆ แต่หลักๆคือตรงนี้ ขอบถ้ามองตรงๆจะไม่เห็น แต่ถ้าแบบข้างๆจะเห็นว่ามีไฟ rgb วิ่งอยู่ข้างในนะครับผม ทำออกมา สวย งานดีงานดี เออ ถอดได้นะ แต่อย่าไปถอด ระวังหายดีกว่า มันหลุดได้ระวังหายด้วยละกันนะครับผม คร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับ detail ของหูฟังเราไปดูส่วนอื่นกันบ้าง นี่คือกล่องของ onikuma K เก้า นะฮะ ข้างกล่องมีอะไรบ้าง จะบอกจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมมี High Fidelity Inline Control Inline Control ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากนะฮะ เราสามารถปิดเปิดไมค์ปิดเปิดไฟ เพิ่มลดเสียงได้ที่สายของมันเลยนะครับผม ข้อต่อไป เป็นจุดเด่นที่ผมชอบมาก Noise Cancelling Microphone ตัดเสียงน้อยได้ดีมาก เสียงรบกวนส่วนใหญ่หายไปเลยนะ รับความถี่ได้ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี เจ็ดจุดหนึ่ง ครับผม ทีเด็ดเลยฮะ มีปัญหาเรามีประกัน two year warranty ประกัน สอง ปีเต็มครับผม เอาละครับ นี่จะเป็นเสียงจากหูฟัง onikuma K เก้า นะครับ ว่ามันสามารถตัด เสียงน้อยได้ดีขนาดไหน ผมจะทดสอบด้วยการ เปิดพัดลมนะครับผม ดูกันดีกว่าว่าพัดลมแรงขนาดไหนตอนนี้ เนี่ยดูได้จากทิชชู่ คือปิวอะ ทิชชู่คือปิว แต่เสียงลม อันนี้ยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ ลมมาแค่เสียงลมมาแค่นี้ ซึ่ง น้อยมาก ถ้าเป็น stream คือไม่ได้ยิน มันอยู่ประมาณ ครึ่งครึ่งหลอด แต่ถ้าเราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะครับผม แทบไม่เหลือเสียงลมเลยตอนนี้ เคลียร์ จะมีแบบนิดหน่อย แต่ถือว่ามันตัด noise ด้วยตัวมันเองได้ดีมากเลยนะตัวเนี้ย เออแนะนำฮะ ราคาไม่แพงครับผม เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ทาง Lazada และ Shopee นะครับ ขอบคุณครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไร รอเขาสปอนนะครับ